พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันแน่ค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นับได้ว่ามีวัดมากที่สุดลำดับต้นๆของประเทศนะคะ มีแม่น้ำมูลและกับแม่น้ำโขงไหลผ่าน ที่สำคัญมีกลิ่นอายของความผูกพันระหว่างสายน้ำพญานาคและก็งู สะท้อนผ่านความเชื่อทางวัฒนธรรมและศาสนาความศรัทธาจะเป็นแนวใดติดตามได้จากรายงานค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานี นับได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดชายแดนที่มีวัดมากที่สุดเป็นลำดับต้นๆของประเทศ อีกทั้งมีแม่น้ำมูลและแม่น้ำโขงไหลผ่าน เป็นพื้นที่ที่มีกลิ่นอายของความผูกพันระหว่างสายน้ำ พญานาคและงู สะท้อนผ่านความเชื่อทางวัฒนธรรมและศาสนา ความศรัทธากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง เป็นที่พึ่งทางจิตใจสร้างสิริมงคลกับชีวิตให้กับผู้ที่มากราบไหว้บูชา
สำหรับตัวเองเนี่ยนะคะเป็นหมอดูมา สิบหก สิบเจ็ด ปีเนี่ยเรื่องพญานาคเองเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเหมือนลมอ่ะที่ทุกคนไม่เคยเห็นแต่รู้ว่ามีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลเนาะแต่ว่าสำหรับแม่หมอเองแม่หมอก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะผูกพันกับทางแม่น้ำโขงด้วยแม่น้ำมูลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะแบ่งปันอยากจะแชร์แล้วก็วันนี้มีโอกาสดีค่ะที่ได้มาร่วมจัดทริปนะคะเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวตามรอยความเชื่อเรื่องพญานาคจังหวัดอุบลราชธานีนะคะบอกเลยว่ามีหลายๆสถานที่ที่ทุกคนควรมาค่ะ
จากความศรัทธาดังกล่าว สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานี และภาคีเครือข่ายภาคการท่องเที่ยว ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว วันเดย์ทริป สายมูพามาปัง เล่าเรื่องเมืองอุบล นำเสนอเส้นทางกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับความเชื่อความผูกพันระหว่างสายน้ำ วัดพระธาตุหนองบัว อำเภอเมือง ขอพรพญานาคปู่กฤษกรกฎและย่ามณีเกต พญานาคตระกูลชับยาปุตะ พญานาคสีรุ้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลของพญานาคในตำนานเพื่อเสริมบารมีชีวิตให้รุ่งเรืองมั่งคั่ง และประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในทุกๆด้าน กราบสักการะพระบรมธาตุ ภายในพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ หรือพรธาตุหนองบัว ที่ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการครบรอบกึ่งพุทธกาล ยี่สิบห้า ศตวรรษ ของพุทธศาสนาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยจำลองแบบมาจากเจดีย์พุทธคยา ที่ประเทศอินเดีย วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง อำเภอเมือง วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี กราบสักการะพระเจ้าใหญ่อินแปลงและท้าวเวสสุวรรณ ขอพรให้สุขสมหวัง ให้ท่านดลบันดาล ให้ประสบสุขเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทองอำนาจวาสนา บังเกิดโชคลาภร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ตลอดปี วัดป่าปากโดม อำเภอพิบูลมังสาหาร กราบขอพรองค์พญาธนมูลนาสราช จอมนาคาที่ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำมูล เชื่อกันว่าท่านประทานทรัพย์สินและโชคลาภแก่ผู้ศรัทธาจนได้รับขนานนามว่า พญานาคพ่นทรัพย์ วัดหลวง อำเภอเมือง วัดแห่งแรกของเมืองอุบลราชธานี สักการะพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ เจ้าคำผง เจ้าเมืองคนแรกของเมืองอุบล ภายในวัดยังมี พระเจ้าใหญ่องค์หลวง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอุบล มาตั้งแต่สมัยสร้างเมือง และหลวงพ่อปากดำที่มีลักษณะพิเศษคือ การเปลี่ยนสีของเนื้อทองสำริด เฉพาะบริเวณริมฝีปากนั้น กลายเป็นสีแดงน้ำหมาก
เรามองเห็นว่าจังหวัดอุบลนะคะ สามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะ ไม่ใช่มาแค่ช่วงเทศกาลนะคะ แล้วก็เราไม่ได้มีแค่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติค่ะ แต่ว่าเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวในอีกมิติหนึ่งก็คือสายศรัทธานั่นเองค่ะ แต่ละที่นะคะก็มีเรื่องเล่าประวัติศาสตร์มี story ที่เป็นเอกลักษณ์ในของแต่ละที่นะคะ ท่านไหนอยากจะมามูในด้านไหนแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ มีข้อแตกต่างกัน ฉะนั้นต้องมาสัมผัสที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
วันเดย์ทริป สายมูพามาปัง เล่าเรื่องเมืองอุบล เส้นทางสายศรัทธา ที่ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมไหว้พระ หรือเสริมมงคลเท่านั้น แต่ยังเป็นการเล่าเรื่องอุบลราชธานี ในมิติที่ลึกซึ้ง ผ่านประวัติศาสตร์ความเชื่อพลังแห่งศรัทธา และความผูกพันระหว่างสายน้ำ ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ที่นำไปสู่การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเชิงวัฒนธรรม จากความงดงาม เมืองแห่งความศรัทธาของสายน้ำ ธนัชชัยจึงเจริญ ทีมข่าว เอ็น บี ที รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี